ค่ะที่มีความตั้งใจซ้อมในวันนี้ แล้วก็เวลาซ้อมค่อนข้างที่จะน้อยค่ะ แต่ว่าหนูก็พยายาม manage เวลาให้ออกมาได้ดีที่สุดเท่าที่ว่าหนูจะทำได้แล้วค่ะ ยังไงก็ขอฝากกลุ่ม 11 ชาติพันธุ์ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ อยากให้น้องๆและเยาวชนคนรุ่นหลังเนี่ยได้ตระหนักถึงวัฒนธรรมทุกๆชาติพันธุ์ค่ะว่าความเป็นมาเป็นยังไง และอย่าลืมนะคะ มรดกไทยมรดกโลกช่วยกันสรรสร้างสิ่งดีๆแบบนี้ให้อยู่คู่กับพวกเรายืนยาวต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ปรบมือครับที่คุณเพลนนะฮะ
ก็อยากจะให้ชุดนี้อยู่นะครับผู้เป็นมรดกของคนไทยนะครับ จริงๆแล้วประเทศไทยเรานั้นมี 60 กลุ่มชาติพันธุ์ แต่สุพรรณบุรีของเรานั้นนะครับมี 11 กลุ่มชาติพันธุ์นะครับ นี่คือความสวยงามนะครับ พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะให้นะครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับ นี่คือความสวยงามให้ยืนโชว์นานๆ